สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox นะคะกับ เพื่อนกันไม่รู้ว่าเพื่อนจะจอยมาหรือเปล่าคำนี้อีกแล้วเพราะว่าเพื่อนมันไม่ค่อยได้จอยมามันไม่ค่อยมีเวลาเนาะอ่ะก็ไม่เป็นไรวันนี้นะคะ เราจะมาเล่น Roblox แบบกระโดดน่ารักเหมือนในเป็นแบบ นี้นะคะ เสียงหลุดนะเป็นแบบกระโดดแบบน้องกระตุยน้องกระต่ายแบบน่ารักน่ารักสีแบบหวานมากเลยทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยปะ เสียงก็ขาดขาดหายหายนะคะ อ่ะ ตอนนี้เราก็ มาถึงแล้วนะโอ้โหน้องน่ารักมากทุกคนมาดูดิ น้องเกิดมานะคะ น้องจะมีอันนี้ให้เลย ดีมากๆเลยแสดงว่าต้องสูงแน่ๆเลยหอคอยนี้อ่ะ เออจริง อุ้ยทุกคน เห็นข้างนอกไหมมันมีของให้เราตกแต่งด้วยอ่ะ แต่ออกข้างในหรอ ไม่รู้แล้วเขาก็จะมีแบบ เป็นตะกร้ารถเข็นให้เราด้วยนะคะ นี่น่ารักมากเลยอ่ะ แล้วก็ จะมีเป็นตัวนี้ด้วยนะนั่งไม่ได้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ไป อุ้ยทุกคนน้องน่ารักมากเลยอ่ะ เราจะยังไม่ใช้สปริงนะคะ ให้เหตุผลใดที่เราต้องใช้แล้วก็จะใช้นะ นี่เป็นกล่องขวดนมอุ้ยแบบนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ว้ายตก ชอบตกทุกทีเลยอะเวลา เธอน่ารักหยอกเล่น เราจะเอาจุดที่เราตกนะคะ อุ๊ย ระหว่างนี้กวงเลยไหมอ่ะ กวงเลยแต่อันนี้เรายังไม่รู้เลยทุกคนว่ามันคืออะไร อ๋อ มันเป็นตู้คีบ My Melody นะคะ อันนี้ก็เป็นตุ๊กตา อุ๊ย น่ารักมากเลย แบบนี้ทำดีมาก อ้าย เกือบตก เกือบตุย น้องก้อนเมฆ โอ้โห ทุกคน อันนี้เสียวสุดแล้ว น้องโยกเยกไปมาด้วยนะ อุ๊ย อันนี้เป็นยาคูรสสตรอเบอรี่กับรสส้มหรือว่ารสทุเรียนหรือว่ารสมะม่วง อันนี้น้องก็กำลังปิกนิกกันอยู่นะคะ ไปกันเลย วันนี้ก็เยอะนะ วันนี้เราตกแค่หนึ่งครั้ง อ๋อ โอเค ไม่ตกสุดค่ะ ไม่ได้ตกสุดเหมือน อ้ายเพื่อน เพื่อนเบียดเราทำไม อุ๊ย ถ้าใครเบียดเราเราก็จะไปอย่างนี้เลยจ้า นี่ไง เรามาได้แล้ว ไปสิจ๊ะ รออะไร เมื่อกี้ที่เราตุยตรงนี้นี่นาเอ้ยไม่ได้ตุยสิ ตก ตกแต่ไม่สุด อุ๊ย ถึงเวลาโกง ต่อไปต่อไป ไปทางไหนก่อน ทางนี้ เดินโลดไปเลยสิคะ อุ๊ย น้อง น้องไมมี ทุกคนคิดว่าแบบนี้มันจะมีแต่ไมมีขึ้นต้นนะ เพราะว่าน้องน่ารักมาก เพราะว่าไม่มีตัวอื่นเลย อุ๊ยเจ้าน้องเจ้าลงเจ้าหญิงไม่อยากเหยียบหน้าน้องเลยแต่ต้องเหยียบ เพราะว่าถ้าเราไม่เหยียบเราก็จะไปไม่ได้ สีหวานหวานว่า โอ้อย่าบักสิ อุ้ยอันนี้หัวใจระยิบระยิบอย่าลับ โอ้โหพูดมาชับนะทุกคน อันนี้ก็ใส่กิ้ง โอ้ตก ว่าจะไม่ตกแล้วนะ อุ๊ยโกงหน่อยละกัน อุ๊ยทุกคน เอออุ๊ยใส่ไหมอ้าเกือบตก เอาจริงเราจะไม่พลาดใส่ใหม่นะคะ อุ้ยน้องน่ารักมากเลยอะสีเหลืองฟ้าชมพู จิ๊บ ถ้าเราตกแสดงว่าเราต้องจบเลยนะ หรือว่าตุยนี่แหละสองอย่างไหนที่เรากลัวมากที่สุดในการเล่นแบบกระโดดนะคะ อุ้ยอันนี้น้องกบเหมือนหน้าปกเลยอะหน้าปกน้องก็มี อ้ายไม่นะ เออ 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 มันไม่ขึ้นนะ อุ๊ย โกงมาเลยสิคะรออะไร อุ๊ย ใกล้ถึงแล้วจริง อีกฝ่ามือ อีกเอื้อมมือก็จะถึงแล้วทุกคน เอื้อม ไปไปไป go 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 นี่ทุกคนเราถึงแล้ว มีต่ออ้าทุกคนน้องน่ารักมาก นี่ อุ้ยน้องมีอันนี้ให้ด้วยค่ะ เป็นอันนี้เนาะ นี่ไงเราก็น้องมีอ่างนะ พี่มีปลาคงปลาคาร์ฟอยู่ น้องก็มีนี่ นี่น่ารักมาก นี่น้องก็มีกระตุงกระต่ายเอ้ยจำตอนแรกได้ไหมทุกคนที่มันจะมีเป็นอะไรนะ มันจะมีเป็นของแต่งตัวข้างล่างเราไปกันไหมเนี่ย ตรงนี้เราไปกันไหม ไปไหมล่ะ อุ้ยมันมีทางลงด้วยนะเว้ย อุ้ยเรามีอันนี้ทำไมไม่ใช้ก่อน นี่ไง นี่อ๋อชุดสวยมาก เอาล่ะทุกคน อุ้ยอันนี้คือของรางวัลปะเนี่ย โอ้โหทุกคน ลบมากแม่ <laughs> ทุกคนค่ะวันนี้ เรา ทุกคนค่ะวันนี้นะคะ เราก็ต้องลาไปก่อนนะ เดี๋ยวไปจบคลิปกันตรงที่จุดเกิดเลยกันนะ ทุกคนค่ะวันนี้เราก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะได้ลงอะไรอีกนะ มารับชมกันได้เลยเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องคลิปนี้ด้วยนะ บ๊ายบาย